วันนี้นะคะทุกคนบ้านเราก็ทำการ DIY กันอีกแล้วจ้ะ เปลี่ยนมุ้งลวดด้วยตัวเอง เพราะว่านางเน่ เจ็กมุ้งลวด แล้วก็กำลังเปลี่ยนมุ้งลวดด้วยตัวเองค่ะ ไปซื้อที่โฮมโปรอีกแล้ว มา มันไม่ยากเลยทุกคน เพราะว่าเราไม่ต้องทำเอง <laughs> นี่ก็ซื้ออุปกรณ์พวกนี้ก็มาจากโฮมโปรหมดเลย แล้วค่อยๆกิ้งเข้าไปเพื่อให้มันเข้าไปในร่องนะ
ขึงมันไว้
นี่คือเอ็นอันเดิมที่เราเคยมีอยู่แล้วในมุ้งลวด
แล้วบ๊อบบี้ทำอะไร
ทำอะไรเนี่ย อ๋อ มาตรวจงานอยู่เหรอ อ๋อ โอเค โอเค
เอ๊ะเอาไอ้โรเบิร์ตไป
ป๊อปปี้ว่ายังไงครับ ป๊อปปี้ว่ายังไงครับ อยู่บนมุ้งลวดแล้วมันจะติดได้ไหมเนี่ย
ใช่
นอกจากเราเนี่ยจะต้องทำมุ้งลวดแล้วนะคะ เราจะมาเทปูนตรงนี้ด้วย ซึ่งเราก็ต้องแบบทำการ ขุดมันออกไปก่อน
มันจะเจอตัวอะไรไหมอ่ะ
เจอ แต่เราต้องขุด ขอขุดก่อนนะจ๊ะ
มันกำลังจะฟื้นคืนชีพนี่ก็คือจะต้องตายแล้ว
บ๊ายบาย ขุดก่อนนะจ๊ะ ไปค่ะทุกคนเรากำลังทำท่อนะคะ ฉีดปลวกลงไปเพราะไม่งั้นนะมันก็จะมีปลวก ทะแยงมันลงไป เราตอกลงไปแล้วแหละแต่ว่าอ้าว มันติด ค่อยๆทะแยงนะคะให้มันทะลุรูลงไปมันไม่ทะลุสักที ทำอะไรแล้วนะ
เจาะรูไง
เรารู้ทำอะไรอ่ะ
เจาะรูระหว่างท่อไงให้น้ำยางมันแบบพุ่งกระจาย เจ๋งวะ
เรากลัวปลวกกันมากนะคะทุกคนโอเคเราไปทำมันนี้ก่อนนะคะทะลวงท่อไปก่อนเฮ้ยทะลวงได้แล้ว เดี๋ยวให้ดู เฮ้ยออกมาแล้วเว้ย ไปนะทุกคนเรากำลังจะเจาะนี่เราเจาะไปได้แล้ว2รู ต่อไป แต่รูแบบบิดๆวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคขั้นตอนต่อมาหลังจากถอนหญ้าแล้วและทำ ท่อสลับไอ้นี่แล้วปวก
อัดทรายก่อน
อัดทรายนะจ๊ะ ตอนนี้มีใครเป็นวิศวะบ้างจ๊ะไม่มีจ้ะ
ไม่มี ไม่มีเลย
คิดเองเออเองจ้ะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. ว่ามันจะดี
เขาบอกว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าให้เอาทรายลงก่อนแล้วก็อัดให้มันแน่นมากๆแล้วค่อยเอาหินลงไป
โอเคเราถอยเอาใส่รองเท้ามาละ
เออเหยียบเลยแบบเกลี่ยๆไป
อ้าวยั่วว่ะโอเคต้องค่อยๆนะคะ เราจะค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน
ใช้อันนี้ก็ได้นะ
อ้าว แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
มาตรงนี้เยอะๆตรงเนี้ยตรงนี้เป็นรู มันไม่หนักเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไม่ยกเลยอ่ะ
มันไม่ มันได้แค่นี้อ่ะ บาหมูบาหมูนะคะ
ทำได้ทุกอย่าง
ฝากแบรนด์นะคะ
หมดแรงอะไรกับการเทปูน
ต่อมานะคะ ต่อมาเราก็จะใส่ หิน นี่ที่เราซื้อมา นี่ค่อยๆใส่ลงไป แต่ว่าเดี๋ยวใส่ลงไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเริ่ม install นี่แหละ install มุ้งลวดนะคะ เดี๋ยวกำลังทำเอง install อยู่
แต่อ้างว่าแต่ยังไงมันก็ยกก็ต้องเทใหม่
เฮียเออกำลังประกอบไปประกอบมา
เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นดิน ไม่อยู่บนคาน ผมไม่ดินของปู
นี่เราก็หมุนนะคะ มุ้งลวดเข้าไปเพื่อความแน่นหนา
แต่อ้างมีรูระบาย
แน่นยัง โอ้
ก็เดี๋ยวต้องทำให้มันเป็น slope ลงมาก็
ชงเชงมาก เรียบร้อย มุ้งลวดเสร็จแล้วดูโฉมหน้าไม่เห็น เสร็จแล้วมุ้งลวดเลยอย่างหนึ่งคือเทปูนนะ ยังไม่เสร็จสักที โดนนกจิกด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะ
ไม่
ตอนนี้นะคะ อยู่ในขั้นตอนการผสมปูน ค่อยๆผสม มีความรู้วิศวกรไหมคะ
ไม่มี
วิศวกรรมมีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีใครมีความรู้ค่ะตรงนี้
เรียนประวัติศาสตร์มา โอ๊ย โอ๊ยฝุ่น ต้องไปอาบน้ำเต็มยังอ่ะ
ยัง
เขาบอกด้วยนะ บ๊อบบี้นี่นั่งเป็นคุณนายเลย
ไหนดูคุณมะลิ บอบบี้ เราค่อยๆทำนะคะ ไม่มีความรู้แต่ว่าคิดว่าทำได้
เพราะว่ามันรุ่น easy
easy ก็ว่าง่าย
ง่ายมาก
ได้แน่นอน หลังจากที่เราทุกคนสองไม่ใช่เราทุกคน หลังจากที่เราสองคนเนี่ยผสมกันเรียบร้อยนะคะจนมันข้นแล้ว นี่
ติดไม้ถือว่าโอเค
ติดไม้ถือว่าโอเค
คิดเอาเอง
ไม่เหมือนขนมนะจ๊ะขนมไม่ติดไม้คือโอเคนี่ติดไม้น่าจะโอเคแหละมั้ง โอเค เริ่มเทเลยจ้ะ
โอ้ยไม่เอาค่ะกางเกง
เริ่ม เฮ้ยก็ข้นอยู่นะ เฮ้ยเราก็เก่งอยู่ว่ะ วิศวกรต้องหลั่งน้ำตาว่ามึงทำอะไรของมึงวะเนี่ย
เอา
เดี๋ยวเอาเกรียงมาก่อน
เกรียงที่
เกรียงเกรียง
ใช้ขูด
นี่ค่อยๆเกลี่ยไป อุ้ยเหมือนทำเค้กเลยอ่ะ
แต่ว่ามัน อาจจะไม่พอ
เย้ เย้ เสร็จแล้ว ถึงแม้จะไม่สวยเท่าไหร่ แต่เราก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะจ๊ะ เย้